สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับบอยพาเที่ยวนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะบ่าวใต้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาทำบุญกันที่วัด ใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนั่นเองนะครับผมที่จังหวัดอุบลราชธานีครับเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศด้านในภายในวัดกันนะครับผมไปครับ
ครับสำหรับวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตกนิกนิกายนะครับตั้งอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับ มีเนื้อที่ตั้งวัดประมาณเก้าไร่ครับ อยู่แค่ริมฝั่งแม่น้ำมูลทางด้านทิศตะวันออกนั่นเองนะครับสถานที่ใกล้เคียงสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคสองของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับสำหรับวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับชื่อเดิมวัดใต้เทิงครับวัดใต้เทิงตั้งวัดเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมพศสองสามสองสองครับและได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนครับ ปีพศสองสี่สี่หนึ่งนะครับมีเกศวิสงครามสีมายาวสิบสองวาหนึ่งศอกกว้างเจ็ดวาหนึ่งศอกครับ และพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อปูชนียวัตถุที่สำคัญคือ พระพุทธประธานในพระอุโบสถนามว่า พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับเป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดปางมาวิชัย หน้าตักกว้างห้าสิบเอ็ดนิ้วสูงแปดสิบห้านิ้วครับ ตามประวัติในประเทศไทยมีพระเจ้าใหญ่องค์ตื้ออยู่ห้าองค์ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐา ธิราช เดิมทีประดิษฐานอยู่บนแท่นพระอุโบสถหลังเก่า ภายในอุโบสถทรุดโทรม พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อจึงอยู่กลางแดดตากแดดตากฝนเป็นเวลานานทำให้ องค์พระพุทธรูปองค์ตื้อมีรอยแตกครับ ต่อมาราวพศสองห้าศูนย์เจ็ดถึงสองห้าศูนย์แปดครับสมัยพระพิสุทธิ์สวัสดิ์ทสุสนีโยเป็นเจ้าอาวาสวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อรูปที่สิบสาม ได้ทำการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นครับ ก่อสร้างเสร็จเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งเก้า เมื่อสร้างฐานแท่นพระพุทธรูปพระพระประธานเสร็จจึงได้ยกพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อขึ้นประดิษฐานที่แท่นจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะบ่าวใต้พาท่านผู้ชมมาทำบุญกันที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อที่จังหวัดอุบลนั่นเองนะครับ ส่วนบุญส่วนกุศลที่บ่าวใต้ได้ทำวันนี้นะฮะรับกันต้นหน้าเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับสำหรับ อี พี หน้าบ่าวใต้จะพาเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรีบกดติดตามเลยนะครับสำหรับวันนี้บ่าวใต้ต้องขับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย